สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องสัญญาณท้องลูกสาวค่ะ คุณแม่บางคนเนี่ยยังไม่ถึงอายุครรภ์ที่จะไปอัลตราซาวด์ได้ หรือบางคนอัลตราซาวด์ไม่เจอ หรือบางคนไม่อยากจะไปอัลตราซาวด์อยากจะลุ้นเพศตอนคลอดนะคะ ก็เรามีสัญญาณคร่าวๆที่จะบอกว่าคุณแม่ได้ลูกสาว มีอาการอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ แพ้ท้องหนักมากอาการแพ้ท้องที่รุนแรงอาจเป็นสัญญาณของการตั้งครรภ์ลูกสาวค่ะ โดยมีงานวิจัยนะคะ ที่เขาศึกษาในกรุงลอนดอนเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงตั้งครรภ์หากได้ลูกสาวจะเกิดอาการแพ้ท้องที่รุนแรงเนื่องจากฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าร่างกายคุณแม่สร้างฮอร์โมนที่ต่างชนิดกันออกไป และอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการแพ้ท้องรุนแรงขึ้นค่ะ 2. สะดือคว่ำมีการสังเกตกันว่าหากคนท้องมีสะดือคว่ำหรือหมายถึงสะดือด้านบนยื่นออกมา ส่วนหน้าท้องของคุณแม่จะมีลักษณะท้องกลม แสดงว่าได้ลูกสาว แต่บางตำราก็บอกไว้ว่าหากคุณแม่มีผิวพรรณสดใสและสะดือไม่ปูดจะได้ลูกสาวเช่นกันค่ะ 3. ดูจากการดิ้นของลูกนะคะ หากว่าลูกในท้องดิ้นบ่อย ก็อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าคุณแม่อาจจะได้ลูกสาวค่ะโดยทั่วไปแล้วทารกในครรภ์เพศหญิงมักจะมีความแข็งแรงมากกว่าทารกในครรภ์เพศชายค่ะ ทำให้ทารกเพศหญิงดิ้นบ่อยกว่าทารกเพศชาย แต่อาจไม่แรงเท่าทารกเพศชายค่ะ หากคุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นเยอะเกินกว่า 3 ครั้งภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ก็อาจมีลุ้นว่าอาจจะได้ลูกสาวค่ะ 4. อารมณ์แปรปรวน การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนระหว่างการตั้งครรภ์มักจะทำให้คนท้องเกิดอารมณ์แปรปรวนบางคนมีความเชื่อว่าคุณแม่คนไหนที่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงชอบเหวี่ยงขี้เหวี่ยงขี้วีนนะคะ เขาบอกว่ามักจะได้ลูกสาวค่ะ เนื่องจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามความเชื่อนี้ไม่ได้มีผลงานวิจัยสนับสนุนนะคะ คุณแม่อาจต้องเผื่อใจไว้บ้างค่ะ ข้อ 5 อยากกินแต่ของหวาน ของหวานมักจะคู่กับผู้หญิงนะคะ แม้แต่ทารกน้อยในครรภ์ค่ะ โดยเขามีความเชื่อว่าถ้าคุณแม่ตั้งท้องลูกสาวเนี่ยคุณแม่จะอยากกินของหวานมากขึ้น ในขณะที่คุณแม่ที่ตั้งท้องลูกชายมักจะอยากกินอาหารเค็มๆมากกว่าค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แนวคิดนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยออกมารองรับเช่นกันนะคะ ข้อ 6 ค่ะ รู้สึกเครียด ระดับความเครียดของผู้หญิงก่อนตั้งครรภ์มีผลต่อเพศของทารกในครรภ์นะคะ โดยมีการศึกษาชิ้นหนึ่งที่ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมนความเครียดกับอัตราส่วนการเกิดของเพศชายกับเพศหญิงนะคะ เขาก็พบว่าผู้หญิงที่มีลูกสาวจะมีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงกว่าเพศชาย ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียดค่ะ 7. ผิวมัน มีความเชื่อว่าการที่คนท้องมีผิวหน้าที่มันรวมถึงผมก็มันด้วย นั่นแสดงว่าคุณแม่กำลังท้องลูกสาวอยู่ แต่ความเชื่อนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งการที่เราจะหน้ามันหรือผมมัน ก็เป็นเพราะระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณแม่ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ